ภาพบรรยายแล้ว ร้อนไหม อยู่ตรงคนไหม no no นะ ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยว่าโหน่ารักจังเลย
Happy birthday ค่ะ
เย่เย่ เย่เย่ Thank you ทุกคนขอบคุณนะแต่ฟิล์มดูนู่นสิ No no please keep ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมากเลยนะไม่อันนี้มาตั้งแต่กี่โมงคะ
เจ็ดโมง
ตีสี่เหรอ อันนี้เรื่องจริงป่ะคะ เฮ้ยทำไมอ่ะ
Walk in
Walk in Walk in มาก็ อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ยทุกคน เป็นไง ในวัดในวานะ อย่านะอย่าโกหกฟิล์มนะ พระลงโทษเลยนะ ขอบคุณนะคะแล้วทานข้าวหรือยังเอ่ย ยังเหรอแล้วทำไมไม่ไปทานเรา เอ้าก็นั่งรออย่างนี้ตั้งนานเลยเหรอ ถามจริง
จริง ดูไลฟ์อยู่
ไม่ให้เดิน ใครบอกไม่ให้เดินพูดออกมา ใคร คนไหนพูดออกมาไม่ให้เดิน Why
บอกวิ่งไปแล้ว
Why ไม่ให้เดิน อ้าว จริงด้วย อ๋อ อันนี้คือของเราเราทำเราทำโอ้ยตายแล้วคุณขอโทษค่ะทุกคน แต่ขอบคุณขอบคุณมากมากเลยนะคะ เราได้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 อยู่ตั้งแต่ตอนต้นแล้วก็ได้สวดได้สวดกับกับฟิล์มด้วยเหรออุ้ย อุ้ยจริงเหรอ
จะแบบออนไลน์
น่ารักจังอะไรนะ ใจเลยตอน มันแปลกๆหรือเปล่าชื่อ เย็นชื่นใจเลยเหรอ ฮัลโหล เบา
宝宝大王生日快乐，Baby King, Happy birthday to you.
Baby T
Baby King,
I'm so sorry.
Baby T is also good.
ขอบคุณนะคะ Thank you 谢谢 Hello Hello ฮัลโหล ฮัลโหล จ๋า อุ้ยน่ารักจังเลย มีใครมาครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ย First time Who first time ครับ Oh no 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 I remember you ครับ <laughs> I remember you ครับ No no first time ครับ No no ครับ No no ครับ จ๋า ขอบคุณนะ ฮัลโหล เดินเหรอ Thank you โอ้ยปิมปิมปิมเดินไปข้างหลังได้หรือเปล่าคะ ฮัลโหลเห็นปิมหรือเปล่า อันนี้มาครั้งแรกเหรอคะ อ๋อจริงเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ อยู่ตรงไหนเราไม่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 เห็นเหรอ เรานั่งตรงนี้อ่ะ เอ้าทำยังไงดีล่ะทีนี้
อ่านป้ายค่ะ ห้ามลุกห้ามเดิน
ขอโทษนะคะขอโทษหวังว่าจะเป็นวันที่ดีนะคะ เจอครั้งแรกถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันในอีกเรื่อยๆต่อไปนะฮะ ยังค่ะอีกห้านาที เอ Hello Hello how are you ฮะ Fine. Thank you. I love you ขอบคุณนะคะค่ะ 生日快乐，生日快乐อีกสี่นาที โอเค อีกสี่นาทีเองเหรอเนี่ยจ๋า Yeah Your birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday. I love you. Hello. รักนะจูจู อุ้ยตรงนี้ลมแรงอยู่นะเนี่ยทุกคน ไม่ร้อนกันใช่ไหมเนี่ย หรือว่าร้อน ร้อนนะ รู้สึกผิดมากเลยตอนนี้ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เราเคยเจอกันหรือเปล่าเนี่ย จริงเหรอ เราเคยเจอกันเหรอ จริงเหรอ จริงอ่ะ จ๋า อ๋อ ในวัดโกหกไม่ได้ สรุปตีสี่คือ อันนี้จริงๆเหรอ เอาเรามายังไงอะคะ แล้วทำไมเราถึงมา ทำไมเราถึงมาตอนเจ็ดโมงไม่ได้ล่ะครับ
น้องฟิงค่ะ
อันนี้เรื่องจริง เราต้องไปทำงานต่อหรือเปล่า ลาที่ไม่ลาออกเหรอ โอเค ขอบคุณขอบคุณมากมากๆนะคะ ขอบคุณนะ ตอนนี้กี่โมง แล้วกลับยังไงกันล่ะเนี่ย เอ็นดูอ่ะ โอเค เจอครั้งแรกที่ไหนนิ้งว้าดีใจที่ได้เจอนะคะ จ้าเก่งมากเลยพูดไทยชัดแจ๋วเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ Thank you so much ค่ะจ้า ทำไมวันนี้มาอยู่ตรงนี้ล่ะ จริงเหรอแล้วตรงนี้เขาให้เขาอยู่กันกี่ อยู่กันกี่คนพูดออกมา อยู่กันกี่คน ตรงนี้กี่คนเหรอคะ ฉันแต่น่าน่ารักมากเลยฟิล์มเพิ่งรู้นะนี่ว่าอยู่ตรงนี้ อ่าขอบคุณมากมากเลยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะฮะ ใช่ ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ เหมือนกันนะคะ ขอให้มีความสุขทุกวันเหมือนกันนะ ดีใจที่ได้เจอทุก จริงเหรอแล้วรู้สึกยังไงบ้างไหนขอถามหน่อยสิเข้าวัดพอฟิล์ม
หน้าก็จะดูอิ่มบุญหน่อย
น่ารักมากวันนี้ แต่วันนี้ทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะฟิล์มชอบมากน่ารักมาก น่ารักมาก รู้สึกดีไหมรู้สึกดีไหม โอ้ยขอโทษหรือว่ารักถ้าสมมติว่าเราเราไปแล้วเขาเราก็ตามไป โอเค โอเคไหมทุกคนจะได้รีบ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  โอเคไหม จะมีใครเป็นลมหรือเปล่าเนี่ยพูดออกมาอุ้ยดมยาดมแล้วน้ำแดงอยู่ไหนครับ พูดออกมาเลย มันมี standby หรือเปล่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะฮะ จ๋า ใช่มีใครมีใครผ่านยี่สิบห้ามาบ้างแล้ว ไม่ใช่ก็เห็นหน้าเด็กกันหมดเลยไง ก็เลยลองถามดู ไม่ใช่ก็ฟิล์มยี่สิบห้าครั้งแรกฟิล์มก็เลยอยากขอคำแนะนำสักหน่อยไง ไม่ได้ว่าอะไร ทำไม อะไรอันนี้เรื่องจริงป่ะคะทำไมล่ะแต่ว่าเมื่อคืนฟิล์มนอนไป ตอนตีสามตีสี่เหมือนกัน จริงเหรอ งั้นต้องมีครั้งที่สี่นะ โอเคไหม อาจจะหายตื่นเต้นในครั้งที่สี่โอเคไหม อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วล่ะเนี่ย คุยกับฟิล์มป้อเลยเนี่ย ครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่เท่าไหร่ เก่งมากแล้วครั้งหน้าจะมาเจอกันอีกหรือเปล่า สัญญา โอเค จริงเหรอรอบหน้ามีทรายทรายใครจะไปอีกหรือเปล่า จริงนะจำหน้านะ ขอเวลาจำหน้าก่อน
ไปไปไป
อวยพรขอขอให้ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นปีที่ดี
ไม่ใช่ อวยพรใคร
เอาไหนก่อนเดี๋ยวก่อน มีเดี๋ยวให้แป๊บนึง อุ้ยแล้วข้างในเขาจะน้อยใจหรือเปล่าไม่ได้ให้ข้างในอ่ะ งั้นเดี๋ยวไปแชร์กันนะ แชร์แบบเงียบๆ อย่ากระตุกกระ งั้นขอให้ได้ไซน์นะทุกคน ยังไงก็ได้มาเจอปีวันนี้ยังได้วันไซน์ได้แน่นอน อย่าลืมใส่เสื้อมาให้ดูด้วยนะ โอเคไหม ในส่วนของตัวเลขนั้น อันนี้อันนึงนะ อีกอันนึง พอละ เดี๋ยวเลขเคลื่อน ถูกก็อย่าลืมมาเลี้ยงขนมฟิล์มนะ เข้าใจไหม ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ รักๆนะ ไว้เจอกันใหม่นะ
บ๊ายบายนะ
ยังไม่หายคิดถึงเลยคิดคิดตรงนี้แหละตรงนี้ได้เดินมาบ้างในเนี่ย เห็นฟิล์มหรือเปล่า
น้องเต้ Happy birthday นะ ฮักนะคะ
Thank you ขอบคุณนะ
เดี๋ยวจะมาหาเรื่อยๆนะ
Thank you. Thank you. Bye bye. ถ่ายรูปถ่ายรูปได้ไหมคะ ถ่ายรูปได้ไหมคะ
เอาแล้วเมื่อกี้ใครถาม
ได้ไหมขอถ่ายรูป ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
หนูนั่งลงไปอย่างที่ทำตัวไม่ถูกเลย นั่งลงไปอย่างนั้นทำตัวไม่ถูกเลย
หนึ่งสองสาม มุมไกลฮะ มุมไกลฮะ
ทางนี้ได้ไหมอ่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมากๆนะทุกคน
กลับบ้านดีๆนะ
เวลามันน้อยจังเลยอ่ะ
โอเคแล้ว โอเคแล้ว
Big hug big hug เอ้ยรักเหมือนกันนะ รักเหมือนกันนะ ห้ามน้อยใจนะพิมอยากอยู่นานๆเหมือนกันนะ Yeah, okay, thank you มามีปะปะไอนีจ้า
หลงตั้งนานแล้ว น้องน่ารักอะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.